ผลิตภัณฑ์ที่แม่ใช้กู้หนังหน้า สวัสดีแม่ทุกคนวันนี้แม่จะมาพูดถึงความงามของการกู้หนังหน้าของเรา เพราะว่าอะไรตั้งแต่มีมาดามาคือแม่ผิวแห้งมาก ไม่ว่าจะเป็นผิวตัวผิวหน้า แห้ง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 ไปหมด อย่างคือแทบจะไม่อยากแต่งหน้าออกจากบ้านเลย เพราะว่าพอผิวมันแห้งใช่ไหม ทารองพื้นก็ไม่ติด ทาแป้งก็ไม่ติดหน้าก็ลอย แล้วอย่าลืมว่าเราไม่ได้เป็นแค่ในฐานะแม่นะจ๊ะ เราอยู่ในฐานะภรรยาด้วย ดังนั้นเราจะต้องดูแลตัวเอง เพราะถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะจ๊ะ สามีจะไล่ออกจากบ้าน วันนี้แม่เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แม่ใช้แล้วปัง ที่สุดใช้แล้วคือผิวฟูฟูฟูยิ่งกว่าขนมถ้วยฟูนะจ๊ะ และอีกอย่างคือราคาเป็นมิตรสบายกระเป๋าขนหน้าแข้งก็ไม่ลวก นั้นวันนี้ไปดูกันเลยว่าแม่จะมีอะไรมาแนะนำไป ตัวแรกเลยที่แม่แม่ทุกคนจะต้องมีทำให้ผิวเราฟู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 เหมือนขนมถ้วยฟู ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มันเป็นเซรั่มไฮยาลูรอนิกที่เข้มข้นมากๆ คือเราพอเราล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็หยดตัวนี้ปุ๊บปุ๊บลงไปที่ผิวแค่ประมาณ สองสาม หยดเช้าเย็น ยิ่งถ้าเราใช้ตอนกลางคืนนะ คือผิวตื่นเช้ามาคือมันฟูจริง คือตอนแรกโยไม่เคยใช้เลย แล้วก็เลยไปหาดูว่าอะไรที่มันทำให้เราผิวเราแบบฉ่ำน้ำนุ่มนวลผิวฟู เพราะว่าตอนนั้นอะผิวมันแห้งมากๆ แล้วมันก็เหี่ยวมากๆ จนรู้สึกว่าทำไมหน้าเหี่ยวขนาดนี้ เราจะเป็นแม่ที่เหี่ยวก่อนวัยอันควรไม่ได้ ดังนั้นตัวนี้ควรไปซื้อ นี่มันจะเป็นตัวนี้นะทุกคน ของ ไมนิจิพลัส ตัวนี้เป็น Pure Hyaluronic Acid ราคาประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาท แม่ไปหาซื้อกันได้ ตัวนี้คือแม่ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ตัวที่สองนั่นก็คือ Olay Total Effect ตัวนี้เลยเป็น Seven All in One Daily Serum ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ช่วยหนึ่งเลยที่ดีงามคือฝ้ากระจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอ เพราะเอาจริงๆตั้งแต่พอคลอดลูกมา คือบางครั้งไม่เข้าใจว่ากระมันมาจากไหนอะซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอ คือพอเราใช้แล้วอะมันเหมือนแบบหน้ามันนุ่มจริงๆนะทุกคน เออ ดีต้องไปซื้อ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินสามร้อยบาทจริงๆ ไม่เกินสามร้อยบาททุกคน นี่ ไปซื้อใช้ ตัวที่สามตัวนี้เป็น Day Cream หรือใครจะใช้ทากลางวันและกลางคืนก็ได้ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สิบห้า ก็คือ Olay Total Effect ตัวนี้เหมือนกัน เซเว่น in one Day Cream Normal คือตัวเนี้ยสามารถช่วยลดรอยดำจุดด่างดำบนใบหน้าแล้วก็ ช่วยกระชับรูขุมขน คือตัวนี้ช่วยฝ้ากระจุดด่างดำด้วยเหมือนกัน คือดีมากคือโยใช้สองตัวนี้พร้อมกัน คือลงตัวเซรั่มก่อน แล้วก็ลงตัวนี้ทีหลังนะแม่นะ ตัวนี้ก็ไม่เกินสามร้อยบาทเหมือนกันนะ เอาจริงๆ คือโยรู้สึกว่าทุกวันนี้ของบางทีมันไม่ต้องราคาแพงนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันเข้ากับหน้าเราอะ ใช้เลยแม่ เอาจริงๆ ไม่ต้องไปตามใครมาก มันดีงามจริง นี่ตัวนี้นะ อย่าลืมไปซื้อกัน มันดีอ่ะ ตัวที่สี่ ตัวนี้ไม่มีไม่ได้เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกนอกบ้านไปเจอแสงแดดแสงแดดจ้าจ้าจ้าที่ไหนก็ช่าง แต่แสง ยู วี จากหลอดไฟ จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือจาก iPad จากอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้อยู่นั้น มันทำให้เราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วยิ่งทำให้หน้าเราเนี่ยหมองคล้ำดังนั้นต้องใช้ครีมกันแดด แม่ใช้ตัวนี้เลยดีงามพระรามเก้า บิโอเล ยู วี Water Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  C บวก คือมันจะเป็นเหมือนแบบแผ่นฟิล์มที่เคลือบหน้าเราเอาไว้นะตัวเนี้ยคือราคาก็ดีงามมากอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาทหรือ สามร้อย ประมาณนี้เหมือนกัน เห็นไหมที่แม่เลือกใช้ไม่มีอะไรแพงเลย แต่ว่ามันดีกับหน้าเราจริงๆนะทุกคน คือ ไม่ทาไม่ได้นะทุกคนถึงเราจะไม่ออกจากบ้านก็ควรจะต้องทา เพราะว่าหน้าเราจะเป็นฝ้าไม่ได้ เพราะถ้าเป็นฝ้าแล้วมันจะแก้ยากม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 ากนะ ทุกคนอย่าลืม ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายเลย คือตัวเนี้ยไม่มีไม่ได้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าโยเป็นคนที่พอเราทาหน้าไม่รู้ใครแม่แม่บ้านไหนเป็นหรือเปล่า พอเวลาเราทาหน้าแล้วทาครีมแล้วใช่ไหม หน้ามันจะเหนียวเหนอะหนะ แต่ถ้าเราอยู่บ้านอะเราก็คงไม่โบกเครื่องสำอางไว้บนหน้าหรือแป้งพับบนหน้า เพราะบางครั้งเนี่ยลูกก็จะชอบมาถูไถกับหน้าเราใช่ไหม แล้วบางทีแบบ ลูกก็จะเป็นผดเป็นผื่นเป็นอะไรที่แบบอาจจะแพ้เครื่องสำอางของเราอ่ะแม่ แต่คือโยไปเจอตัวนี้เลยนะ โดยปกติแล้วแบรนด์แบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์ที่เอาไว้ทาตัว แต่เราจะไม่ใช้แป้งทาตัวมาทาหน้าเราเด็ดขาด เพราะ ฝุ่นของแป้งอนูมันเล็กมาก ดังนั้นน่ะ มันทำให้อุดรูขุมขนเรา แล้วมันทำให้เราเป็นสิวใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่ได้เชย ต้องใช้คือ จอห์นสันตัวนี้เลย เป็นแป้งที่ใช้สำหรับทาหน้าได้ คืออย่างกลางคืนน่ะโยทาครีมอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะใช้แป้งตัวเนี้ย เป็นตัวทา แบบไม่ให้หน้ามันมัน ไม่ให้หน้ามันเยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเนื้อแป้งก็จะเป็นสีขาวนะ เป็นกลิ่นของจอห์นสันเลย เออ ดีงามมาก จริงๆ ตัวนี้คือถ้าเป็นวันสบายๆ แม่ทาครีมแล้วอะไรแล้วก็ทาตัวนี้ทับได้เลย ไม่ต้องทาแป้งพับก็ได้ มันโอเคดีงามมาก นี่ไง ก็ครบกันไปแล้วกับ rare item ห้าตัวของแม่ที่แม่ใช้ประจำนะ แม่แม่คนไหนลองไปใช้ดูได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่า ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวก็จะเหมาะกับสภาพผิวของแต่ละคน ดังนั้นก่อนจะซื้อใช้ก็อย่าลืมไป test กันดูนะคะ เพราะว่าบางคนก็จะมีเป็นผิวแห้งผิวมันผิวผสมหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าลืมไป test ด้วยนะ เพราะว่าอย่างของโยอะโยก็จะเป็นกึ่งกึ่งผิวแห้ง แล้วก็กึ่งกึ่งผิวมันคือเป็นเหมือนผิวผสมอะเออเอาจริง ๆ แต่คือที่โยยกมาห้าตัวเนี้ยคือโยใช้จริงแล้วมันเห็นผลมากๆรูขุมขนกระชับ หน้าฟูมากนิ่มมาก เด้งมาก จนแบบโยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแค่ใช้ตั้งแต่วันแรกที่ซื้ออะคือมันดีมากจริง ๆ ดังนั้นเดี๋ยวรอดูคลิปหน้า ถ้าแม่มีไอเทมอะไรเด็ดๆ จะมาเล่าให้ฟังอีกนะ แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองกันนะ เป็นแม่แล้วก็ต้องเป็นภรรยาด้วย จะกระเซาะกระเซิงก็ไม่ได้ ต้องดูแลตัวเองกันนะแม่แม่นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย